ช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพาไปฮอสบ็อกแต่เธอไม่เอ็กจนไฟลุกทำมาจากแล้วเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บว้าวอยากชวนเธอมาเล่นปากกระเป๋ายิงชุบจัดพาที่เข้าไปอีกชุดชุดว้าวก็พี่คนจริงแรงจริงไม่คิดจุไม่ได้ปอดไม่ได้แสบเพียงขยับเข้ามาแดนไม่ต้องเขินไม่ต้องแอบไม่ต้องมีแบบโชว์สเต็ปแดนมาบรรเลงให้ที่แตกรีแลกป้อมอยากแค่ไหนตัวพี่กะตีแตก
สวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตา
ช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพาไปฮอสบ็อกแต่เธอไม่เอ็กจนไฟลุกทำมาจากแล้วเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บว้าวอยากชวนเธอมาเล่นปากกระเป๋ายิงชุบจัดพาที่เข้าไปอีกชุดชุดว้าวก็พี่คนจริงแรงจริงไม่คิดจุไม่ได้ปอดไม่ได้แสบเพียงขยับเข้ามาแดนไม่ต้องเขินไม่ต้องแอบไม่ต้องมีแบบโชว์สเต็ปแดนมาบรรเลงให้ที่แตกรีแลกป้อมอยากแค่ไหนตัวพี่กะตีแตก
สวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตา
ช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพาไปฮอสบ็อกแต่เธอไม่เอ็กจนไฟลุกทำมาจากแล้วเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บว้าวอยากชวนเธอมาเล่นปากกระเป๋ายิงชุบจัดพาที่เข้าไปอีกชุดชุดว้าวก็พี่คนจริงแรงจริงไม่คิดจุไม่ได้ปอดไม่ได้แสบเพียงขยับเข้ามาแดนไม่ต้องเขินไม่ต้องแอบไม่ต้องมีแบบโชว์สเต็ปแดนมาบรรเลงให้ที่แตกรีแลกป้อมอยากแค่ไหนตัวพี่กะตีแตก
สวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตา
ช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพาไปฮอสบ็อกแต่เธอไม่เอ็กจนไฟลุกทำมาจากแล้วเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บว้าว